เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพื่อประกอบความเข้าใจกันนะคะว่าการเลือกใช้วิธีการบัญชีที่แตกต่างกันเนี่ยมันจะมีผลต่องบการเงินรวมของ A และ C ที่เป็นผู้ลงทุนเนี่ยอย่างไร ในกรณีที่1นะคะ ในงบการเงินรวมของบริษัท A ที่เป็นผู้ลงทุนนะคะถ้า A เนี่ยเลือกที่จะ ปฏิบัติตามหลักการของ TAS 28 นะคะก็คือรับรู้กำไรแค่เพียงบางส่วนนะคะเรามาดูกันนะคะว่า กำไรขาดทุนเนี่ยจะพิจารณาอย่างไรนะคะ อันแรกนะคะเราก็มาดูนะคะว่าหุ้นที่มีการแลกเปลี่ยนเนี่ยคืออะไรนะคะ A นะคะถือ B 100% นะคะ หลังจากที่เกิดการแลกเปลี่ยนนะคะ A ไม่ได้ถือ B แล้วนะคะแต่ A เนี่ยมาถือ Newco นะคะในสัดส่วน 50% นะคะและ A เนี่ยรับรู้เงินลงทุนใน Newco เนี่ยเป็นเงินลงทุนในการร่วมค้าโดยที่ถ้าเราไปดูที่ Newco นะคะ Newco เนี่ยเกิดจากการควบรวมของ B และ D ก็เสมือนว่า A นะคะมีส่วนได้เสียใน B คงเหลืออยู่ 50% นะคะในขณะเดียวกันนะคะก็มีส่วนได้เสียใน D อีก 50% เช่นกันงั้นในกรณีนี้เนี่ยเราจะมองว่านะคะเกิดการแลกเปลี่ยนนะคะโดยที่ A เนี่ยจ่าย ส่วนได้เสียใน B ออกไป 50% นะคะเพื่อที่จะแลกกับส่วนได้เสียใน D 50% นะเพราะฉะนั้นการคำนวณกำไรขาดทุนนะคะเราก็มาดูเปรียบเทียบกันนะคะระหว่างสิ่งที่ได้กับสิ่งที่จ่ายสิ่งที่ได้ก็คือส่วนได้เสียใน D 50% นะคะ จากตอนแรกนะคะที่เรากำหนดให้มูลค่ายุติธรรมของ D เนี่ยมีมูลค่า800นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ A ได้มาก็คือ 50% ของ D ก็เท่ากับ400นะคะนี่คือสิ่งที่ได้สิ่งที่ A จ่ายไปนะคะก็คือส่วนได้เสียใน B 50% อันนี้ก็คือมาดูที่ราคาตามบัญชีนะคะของสินทรัพย์ของ B ที่อยู่ในงบการเงินรวมของ A นะคะอันนี้สมมุตินะคะกำหนดให้นะคะ ตัวสินทรัพย์สุทธินะคะของ B ที่อยู่ในงบการเงินรวมของ A เนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ400นะคะ 50% ที่เสียไปนะคะดังนั้นก็คือ200 บาทนอกจากนี้นะคะในงบการเงินรวมของ A เนี่ยยังมี Goodwill นะคะที่เกี่ยวข้องกับ B อยู่100ด้วยนะคะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เสียไป 50% ด้วยเช่นกันดังนั้นนะคะราคาตามบัญชีทั้งหมดนะคะที่ A เนี่ยเสียไปนะคะก็คือ250นะนั้นกำไรก็คือ 150 อันนี้คือส่วนที่เป็นกำไรจากการสูญเสียอำนาจการควบคุมใน B นะคะเรามาดูที่มูลค่าของเงินลงทุนกันบ้างนะคะว่าแบบนี้แล้ว A ควรจะรับรู้เงินลงทุนที่มูลค่าเท่าไหร่ถ้าเราไปมองที่ Newco นะคะจะประกอบด้วย2ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือ D 50% D มีมูลค่ายุติธรรม800นะคะ 50% ก็คือ400นะคะในขณะที่ส่วนของ B นะคะ 50% ที่ อยู่ใน Newco และเป็นของ A นะคะก็คือ250นะคะก็คือราคาตามบัญชีเพราะฉะนั้นนะคะ A จะบันทึก มูลค่าเงินลงทุนในการร่วมค้า Newco นะคะที่650นะคะถ้าเลือกใช้วิธีปฏิบัติตาม TAS 28 เรามาดูการลงบัญชีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ A ก็จะรับรู้เงินลงทุนใน Joint Venture Newco นะคะที่650นะคะ แล้วก็บันทึกตัดรายการนะคะสินทรัพย์ ของ B ออกจากงบการเงินรวมทั้งหมดนะคะก็คือ400นะคะรวมถึง Goodwill ที่เกี่ยวข้องด้วย100นะคะเพราะฉะนั้นกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นก็คือ150ถ้างบการเงินรวมของ A เนี่ยเลือกที่จะปฏิบัติตาม TFRS 10นะคะดังนั้นนะคะจะมีกำไรขาดทุนอีกพอชั่นหนึ่งนะคะที่ A ต้องรับรู้ด้วยนะคะก็คือกำไรขาดทุนที่เกิดจากการวัดมูลค่าใหม่นะคะของส่วนได้เสียใน B ที่ยังเหลืออยู่นะคะในเคสนี้นะคะดูรายการที่2นะคะก็คือกำไรขาดทุนเนี่ยเราจะเปรียบเทียบนะคะระหว่างมูลค่ายุติธรรมของ B นะคะในเคสนี้นะคะเรากำหนดให้มูลค่ายุติธรรมของ B เนี่ยเท่ากับ800นะคะเพราะฉะนั้น A มีส่วนได้เสียคงเหลือ 50% นะคะก็คือ400ในขณะที่ราคาตามบัญชีนะคะของ B ที่อยู่ในงบการเงินรวมของ A เดิมเนี่ยมีมูลค่า250นะคะดังนั้นนะคะกำไรขาดทุนที่เกิดจากการวัดมูลค่าใหม่ของส่วนได้เสียคงเหลือเนี่ยก็คือ150อีกพอชั่นหนึ่งก็คือพอชั่นที่สูญเสีย B ไปให้ D นะคะอันนี้ก็เหมือนกันกับที่คำนวณตามหลักการของ TAS 28 เลยดังนั้นนะคะภาพรวมนะคะของกำไรขาดทุนที่ A จะรับรู้ได้ถ้าเลือกใช้ TFRS 10 ในเคสนี้นะคะก็จะมี2ก้อนนะคะรวมกันคือ300นะคะ เรามาดูที่มูลค่าของเงินลงทุนใน Newco กันบ้างนะคะ A นะคะก็จะรับรู้มูลค่าเงินลงทุนใน Newco เป็น2 portion เหมือนกันองค์ประกอบแรกก็คือส่วนของ D 50% ที่ได้มานะคะอันนี้ก็คือ400 บาทนะคะส่วนที่2ก็คือส่วนของส่วนได้เสียใน B 50% นะคะก็คือ400 บาทเช่นกันนะคะเพราะจะรับรู้ที่มูลค่ายุติธรรมดังนั้นนะคะภาพรวมก็คือถ้า A เลือกที่จะปฏิบัติตามหลักการของ TFRS 10 แล้วนะคะ A จะรับรู้มูลค่าเงินลงทุนใน การร่วมค้า Newco เนี่ยที่มูลค่า 800 นะคะ แล้วก็ตัดรายการสินทรัพย์หนี้สินและ Goodwill นะคะของ B ที่อยู่ในงบการเงินรวมเนี่ยออกไปทั้งหมดรวมกัน 500 นะคะ ดังนั้นก็จะเกิดกำไรขาดทุนในงบการเงินรวมเนี่ย300 จะเห็นว่านะคะการที่ A เนี่ยเลือกใช้ หลักการบัญชี ที่แตกต่างกันนะคะจะมีผลนะคะทำให้กำไรขาดทุนที่รับรู้ในงบการเงินรวมเนี่ยแตกต่างกันเช่นกันนะคะรวมถึงมูลค่าของเงินลงทุนในกิจการร่วมค้าที่รับรู้เป็นครั้งแรกด้วย เรามาต่อกันที่ตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2เนี่ยจะเป็นการแลกหุ้นนะคะในลักษณะที่แม้ว่าการซื้อเงินลงทุนเนี่ยจะมีการจ่ายเงินออกไปนะคะแต่ถ้าเรามาดูเนื้อหาสาระของรายการแล้วเนี่ยควรจะพิจารณาว่าเป็นการแลกหุ้นมากกว่าการซื้อด้วยเงินนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะมี X Y Z นะคะโดย X Y Z เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ X เนี่ยเขาทำธุรกิจผลิตสินค้านะคะ Y เนี่ยเขาทำธุรกิจค้าปลีกนะคะโดยการซื้อสินค้าจาก X นะคะมาขายให้กับ end customer นะคะและ Z นะคะทำธุรกิจคลังสินค้าแล้วก็ขนส่งโดยที่ X เนี่ยถือหุ้น 100% นะคะใน Y และ Z นะคะ ต่อมานะคะ X เขาก็อยากจะจัดโครงสร้างธุรกิจใหม่นะคะเพื่อให้เกิดความมีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการมากขึ้นนะคะเขาก็ จะโอนหุ้นนะคะใน Y เนี่ยไปให้ Z นะคะเป็นผู้ถือวิธีการนะคะในการปรับโครงสร้างเนี่ยเนื่องจากตอนนี้นะคะ Z เนี่ยอาจจะมีเงินไม่เพียงพอนะคะดังนั้น X เนี่ยเขาก็เลยทำการเพิ่มทุนเข้าไปให้ Z ก่อนนะคะจากนั้นนะคะ Z เนี่ยก็จะนำเงินที่ได้จากการเพิ่มทุนของ X เนี่ย เอาไปซื้อ Y มาจาก X เราจะให้ตัวอย่างออกเป็น2เคสนะคะเคสแรกนะคะ X เนี่ยทำการเพิ่มทุนเข้าไปใน Z ที่100นะคะแล้ว Z เนี่ยก็เอาเงิน100ที่ได้จากการเพิ่มทุนเนี่ย ไปซื้อ Y มาจาก X นะคะ ส่วนในเคสที่2 X เขาจะเพิ่มทุนเข้าไปใน Z ที่ 1,000 นะคะแล้ว Z ก็จะเอาเงิน 1,000 เนี่ยไปซื้อ Y มาจาก X นะคะคำถามนะคะในกรณีนี้นะคะ ถ้าเราเป็น Z นะคะ Z เนี่ยควรจะรับรู้มูลค่าเงินลงทุนในบริษัทย่อย Y ที่ได้มาเนี่ยอย่างไรนะคะถ้า Z เลือกใช้วิธีราคาทุนในงบการเงินเฉพาะกิจการนะคะ ถ้า Z นะคะเลือกที่จะรับรู้ต้นทุนเงินลงทุนด้วยเงินสดที่จ่ายนะคะใน Scenario ที่ 1 และ 2 นะคะจะทำให้ Z เนี่ยรับรู้ต้นทุนเงินลงทุนที่ต่างกันถึง 10 เท่าเลยนะคะในเคสที่ 1 100 ในเคสที่ 2 1,000 ในขณะที่จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของ transaction ในเคส 1 กับเคส 2 เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะคะก็คือ Z เพิ่มทุนนะคะเราได้เงินแล้วก็เงินทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็น 100 บาทหรือ 1,000 บาทนะคะก็จะวนกลับไปที่ X ทั้งหมดจากตัวอย่างนะคะเรากำหนดให้มูลค่ายุติธรรมของหุ้น Y เนี่ยเท่ากับ 200นะดังนั้นนะคะถ้า Z เนี่ยเขารับรู้เงินลงทุนใน Y ที่ 1,000 ตาม scenario ที่2เนี่ยจะทำให้ Z เนี่ยอาจจะต้องรับรู้ค่าเผื่อการด้อยค่าของเงินลงทุนใน Y ทันทีนะคะเนื่องจากมูลค่า 1,000 เนี่ยสูงกว่ามูลค่ายุติธรรม 200 บาทเนี่ยไปเป็นจำนวนมากนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่ารายการถ้าเราลงตามเงินสดที่จ่ายเนี่ยมันดูจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะคะดังนั้นรายการที่ทำรายการเราเป็นการวนเงินแบบนี้นะคะให้พิจารณาเนื้อหาว่าเป็นการแลกหุ้นมากกว่าการจ่ายด้วยเงินนะคะในภาพนี้นะคะคือการที่ Z เนี่ยออกหุ้นให้ X นะคะเพื่อที่จะไปซื้อ Y นะคะดังนั้นนะคะในตัวอย่างนี้นะคะ Z ก็ควรที่จะบันทึกต้นทุนเงินลงทุนนะคะใน Y ด้วยมูลค่ายุติธรรมของหุ้นของ Z ที่จ่ายไปให้ X นะคะและในกรณีที่มูลค่ายุติธรรมของหุ้น Z ที่ออกนะคะมีมูลค่าสูงกว่ามูลค่ายุติธรรมของหุ้น Y นะคะอันนี้ก็จะต้องมีประเด็นทางบัญชีที่ต้องพิจารณาถัดไปนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปถัดไปค่ะในเรื่องของการปรับโครงสร้างกิจการของบริษัทที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ